นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันผู้ใดเฮ็ดตามสูตรนี้บักเขือสิบ่ดำเด้อจ้ะ บักเขือสิบ่มีอันแหล่เลยพี่น้อง งามจ้ะงาม ไปกินกันเลยจ้า บักเขือเด้อจ้ะพี่น้อง บ่งามดอกจ้ะ มันอันหนาวแล้ว
อืม หน่วยใหญ่เนาะเสาเนาะ
จ้ะ อันนี้น้ำเปล่าเด้อจ้ะอันสาวอูสิเอาเกลือลงไปซะก่อน
เอาต่อ
บักเขือจั่งสิบ่ได้บ่แหล่จ้ะ เวลาเราเฮ็ดบักเขือจั่งบ่แหล่พี่น้อง มาหั่นบักเขือกันเลยจ้า อู้บ่แก่พี่น้องบ่แก่
อู้หน่วยใหญ่แต่อ่อนดีเนาะ
จ้ะ
ไปนะเสา
อยากแมงแน่พี่น้อง อืม บักเขือ
ปลอดสารพิษ
มันหนาวแล้วจ้ะ มันต้องเก็บ มันบ่เก็บบ่ได้พี่น้อง ต่อไปสิหั่นพริกนะคะพี่น้อง เอาไว้ตกแต่ง สะอูก็เอาพริกกันเก็บมาจากสวนนี่แหละจ้ะ จ้า ต่อไปที่ไปเด็ดใบโหระพานะพี่น้องเนาะ มาเด็ดโหระพากันจ้าพี่น้อง เตรียมเครื่องไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สะอูล้างแล้วล่ะพี่น้องโหระพา อืม หอม อันบ่มีบักอันเขียพวงเด้อพี่น้องเด้อ เอาเท่านี้ละสาวโอเท่านี้ละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการแกงกันจ้า
น้ำมันเปิดลงหน่อยหนึงพี่น้อง
น้ำมันพืชแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปจ้ะ
น้ำมันพืชอืมอืม ตามด้วยพริกแกงครับพริกแกงเขียวหวาน
สาว สาวอู้เอาเป็นพริกแกงสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ
อืมพริกแกงสำเร็จครับบ่ได้โขลกเองครับพี่น้อง พริกแกงสำเร็จครับ
ใส่ไฟอ่อนๆขวดจนหอมเลยจ้า
คือ อืม ครับหลังจากนั้นเขาก็เอาไก่ลงขั่วพี่น้อง ครับ ครับเอาหางกะทิใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ได้แยกหางแยกหัวครับมันเป็นกะทิอ่าผง เป็นกะทิผงครับพี่น้อง ผมบ่มีกะทิอันสด คั้นเองคือบ้านเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ
ล้วนไก่จนสุกแล้วจ้า
ครับ เอาล้วนไก่จนสุกครับพี่น้อง ครับมาติดตามครับว่าวันนี้ขั้นตอนที่เป็นจังไดพี่น้อง ครับเอามาปรุงรสเด้อพี่น้องเด้อ ครับใส่ผงนัวไปพี่น้อง ผงนัวจากซ้อนสองซ้อนก็ว่าไป ครับตามด้วยอ่า น้ำปลาพี่น้อง ครับผม
ใส่ตามชอบไว้จ้ะพี่น้องกับน้ำตาลปี๊บจ้ะ
น้ำตาลปี๊บ โอ้เสา ใส่หลายไปนั่นสิ
มันหอมแต่ว่าก่อนบ่ค่อยหวานเนาะน้ำตาลปี๊บ
อืมใส่น้ำตาลปี๊บครับพี่น้องให้มันหอม อืม
หยอกเกลือหน่อยนึงจ้ะ
หยอกเกลือจากน้อย
ได้มันมัน
ครับ ทางข้างๆนี่กันหนึ่งเขาด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งข้าวเหนียวเนี่ย พี่น้องข้าวเหนียวยังไม่เฮือครับมื้อเนี่ย จำเบ๊ะเบ๊ะเฮือหรือว่าก็ได้
ไก่กระสุกได้ที่แล้วพี่น้อง
อืมมีคนหน่อยน้ำตาลมันละลายพี่น้อง
จ้ะ
ครับ
นี่ก็เอากะทิลงเลยพี่น้อง
ครับนำกะทิเทลงเลยพี่น้อง
โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นเป็นตะมัน เดี๋ยวให้กันแล้วบ่
ครับ
เดี๋ยวรอให้มันฟดมันอย่างก่อนนะจ้ะจังสิเอาบักเขียใส่มันจังบ่แหละ
รอให้เดือดรอให้เดือดจะค่อยบกเขียใส่
จ้ะ
ครับ เราจะค่อยมาซิมมาอย่างว่ามันที่ แซ่บมันกับนำสั้นๆด้วย อ่าพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดครับใบมะกรูด แห้งโอ้คือดีแท้สาวไหนเบิ่งดูอ๋อลองเบิ่งดู โอ้ดีอะเนาะ อันอันเขาแม่เขาส่งมาในบ้านก็มีอยู่แน่นอนบ่
มีอยู่จ้ะมีอยู่
อันนี้ อันนี้แถมมานำรถอันไทยก็เลย
บ่ได้แถมดอกจ้ะเบาก็ซื้อคือกัน
ซื้อเตี๋ยโอ้ยบอกก่อนโอ้โหเราบอกก่อนกัน
โอ้ปวดแล้วพี่น้องบัดเนี่ย เราอู้ที่เอาบักเคียใส่แล้วก็หวานเนี่ยพี่น้องเอ้ยคักๆแล้วมื้อเนี่ยคักแล้วลาปากเบาก็อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อืม น้ำบะเขียลงพี่น้องครับ บะเขียหรืออันบะเขียครับผมโอ้
จังบ่แหล่พี่น้องเอาลงตอนมันปวดเนี่ย
มะเขือหรือบะเขียครับผม
เจน้ำเกลือแล้วล่ะจ้ะ
เอาพี่น้องมาดูพี่น้องบ่ได้เอาบักเขียลงแล้วครับมันกับบ่งามมาได้ดอกครับบักเขียครับผมปลูกเองเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ฉีดยงฉีดยาอย่างมันก็เลยเป็นที่ละพี่น้องเขารอบที่แรกครับ
อู้บอกก่อนเบิ่งดูเป็นไง
โอ้ยครับ โอ้พี่น้องครับมาทีเด็ดครับผมทีเด็ด ครับ
สอง
เห็ดเอ้า
สี
เห็ดป่อไฟซะเนี่ย
หก
มีการนับอีกครับพี่น้อง
แปด
ยันบอกก็กินเกินน่ะสิบสองหน่วยแล้ว
สิบสิบสอง สิบสี่
สิบสี่แล้ว
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบพอดีแล้ววะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
โอ้แสดงว่า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ไม่ว่าไปใส่ไปร้อยไปเลย
สามสิบ
โอ้ใส่สามสิบเลยพี่น้องสามศูนย์ครับ ตอนนี้สามศูนย์ศูนย์สามครับผม
รอเบิ้งตอนเห็ดพอที่ร้อยดูไปเลยพี่น้อง
ครับ เห็ดปอไฟครับพี่น้องเนี่ย <laughs> ลูกชิ้นครับลูกชิ้นปฏิวัติโอ้เห็ดพอไฟก็เป็นซีปฏิวัติ
เคียงมันบ่เน้น้มันบ่มันบ่แซ่บเด้พี่น้องมันต้องเคียงถึงถึง
โอ อืมอืมเนาะ โอ้สดโกโก้ยังไงหรอวะบอกก่อนมือเนี่ย ครับพี่น้อง ยังไงนะสาว
ขนมเส้นจ้ะขนมเส้นเวียดนามพี่น้องขนมเส้นแห้ง
ขนมเส้นเวียดนามอืม อ้าว
เหนียวนุ่มดีคือบ้านเฮาล่ะ
ว่าแม่นที่กินแต่กับข้าวเจ้าว่าแม่นที่สาว
เว้ยเนาะ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวว่าแม่นที่
ย่านเขาเบิดกอง
อ้าวมื้อนี้กินเส้นอีกโอ
ก็เลย้หาแนวตัดกำลัง
โอ้ครับอันนี้คือครับพี่น้องต้ม ให้มันสุกสุก เออข้าวต้มมาสุกก็กินดิบซะทีติ
ต้มประมาณ ห้าถึงเจ็ดนาทีพี่น้องเสร็จจังสิอ่อน
อืม ก็ให้มันสุกเราไปพี่น้องไป เออ ผัดให้พี่น้องไปเฮ็ดปฏิบัติเกียรถึงสิบนาทีปฏิบัติเอามันคือบ่สุกปฏิบัติ แต่มันสุกแล้วพี่น้องอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
เออเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องครับเรียบร้อยแล้วเอาสมมติคนให้พี่น้องมึงดู
เตาอู เตาอ้วนเปิดแก๊สอู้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 ไว้เนี่ยพี่น้อง
โอ้ครับผมนะครับ
เปิดแก๊สมันก็เอิ้นเด้ดูเนี่ยเอิ้นเฮาตลอดอู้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 อ้วนเด้อ
นี่ขั้นหนักคักไหล มีลูกเล่นแล้วกัน
บ่บ่ทันได้เบาก่อนเอ้าบ่เนี่ย
อ่ะโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเตาแก๊สกับเวลาเลยขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ยอาทิภาพ ภาพกับที่อาทิบดีเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเวลาพี่น้องเฮ็ดงานเฮ็ดการโอ้ยาก ถูกแรงอย่างซี่เลยพี่น้องเอ้ยอยากมาคัดสรรให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ครับติดตามครับผม ครับพี่น้องหลังจากสุกแล้วเขาก็ นำมาล้างพี่น้องเทลิ้นน้ำออก โมเมนต์ว่าลิ้นแล้วน้ำน้ำเลยพี่น้องล้างออกอย่างนี้นี่แล้ว ครับ
ล้างหลายๆน้ำพี่น้อง ให้น้ำมันใสบุละอันมันเป็นอัน แป้งหลาย น้ำที่บ่เหนียว เป็นแป้ง
เดี๋ยวเราค่อยเทเออนั่นน่ะนะครับ
ได้แล้วจ้าได้แล้วขนมจีนเรา
คุณนะครับโอ้งามเลยพี่น้องพุ่นอ่ะ บ่ได้จับหัวเลยพี่น้องหรือเสาที่จับหัวป่ะเนี่ย
บ่ได้จับหรอกจ้า
เนาะ
มันดึกแล้วมัน
เออบ่ต้องจับหัวดอกเขาเฮ็ดกิน เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้อง
ปกติก็จับอยู่หั่นละแต่ว่า
เอาหัวแง่งสิแล้วรถอ่ะ
เอา
เอาหัวแง่งสิละ
นี่ล่ะเขาคือมันยังคือขนมเส้นบีบไหม
เออครับผมครับผมอ่ะ หลังจากนี้เฮ็ดอย่างนี้ไม่บานเนี่ย
เด้จ้า
โอ้น้ำพริกลง โอ้ <coughs> โอ้เห็นหมูพริกเราไอไปทานเลยพี่น้องเอ้ย
I love you
อืม ครับ
เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้า
เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อืมแต่ว่า แกลงมาแน่นผักอยู่ความนะแต่ว่าเออ ครับผมอ่ะติดตามครับผม
นี่เด้อจ้าพี่น้องอันผู้ใดเฮ็ดตามสูตรนี้บักเขือสิบ่ดำเด้อจ้ะ บักเขือสิบ่มีอันแหล่เลยพี่น้อง งามจ้ะงาม ไปกินกันเลยจ้า
มาครับพี่น้องมาไหนมาจัดถาดกันเลยครับผม เอาสวูนำเลยครับผม
บางคนว่าเอาแต่บักเขียก็ได้ซั่นพี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะครับเออบอกก่อนมากบักเขียครับผม
อย่างอื่นบ่เอาดอกซั่นบ่คนว่าพี่น้อง
อืม ครับผมมาติดตามด้วยครับผม จัดถาดแล้วบอกก่อนที่
ซุย
สวยเลยครับบัดเนี่ยบอกก่อนที่รับประทานครับรับประทานอย่างเรียบร้อยครับผม ครับติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับพบกันอีกไหมคืออครับกับบ่าวก๊อต Esan channal ครับเด้อพี่น้อง อ่ามื้อนี้บ่าวก๊อตกาสิพาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุภูสุคนมากินอ่า อ่าแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลา อ่าเอ็นไก่เนาะครับ อ่าแต่สิกินเป็นคล้ายๆเป็นขนมจีนพี่น้องขนมเส้นเนาะขนมจีนน้ำยาครับ อ่าสิกินกับข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวจ้ำก็ดีเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ว่าบ่าวก๊อตมื้อนี้ครับ สาวโอสร้างสรรค์ ผลงานให้บ่าวก๊อตมื้อนี้ จูใจคือเก่าครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง กับบรอสารเนาะพี่น้องเนาะเอามากินกันเลยครับผม นะครับคำแรกแห้งมันเฮามาซิมเบื้องน้ำซะก่อน เป็นจังไดแต่ตอนนั้นซิมแล้วครับ พอมาอยู่ในถาดแล้วฮะมันรสชาติมันเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องครับ แซ่บครับผม อืมพี่น้องครับผม ตาหยิบหมดคือเก่าครับคนเก่าคนเดิมครับบ่าวก๊อต Esan channal ครับ นะครับพี่น้องมา อืม อืมแซ่บพี่น้องครับ สุดยอดที่เราครับผม ขอบคุณสำหรับสาวอูด้วยครับเด้อเนี่ยเมนูเนี่ย ที่สั่งสรรค์ให้บ่าวก๊อตได้ กินข้าวแลงวันนี้เด้อครับเด้อเนี่ย แล้วแรงนะครับ แบบนี้ โอ้บ่แล้วแรงก็จากที่บ้านไหนเนาะแม่นบ่พี่น้อง อืมพี่น้องลืมบอกไปครับ ผักเขาก็มีบักถั่วพี่ ถั่วฝักยาวครับบักแตง อ่ากับ ถั่วงอกครับผม อ่า ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ อันอย่าเฝ้ากดหนีนะครับเด้อเบิ่งบ่ก็ได้จบเพราะว่า ช่วงสุดท้ายบ่ก็ว่าที่เว้าอีหยังมีเรื่องมาบอกกัน กับพี่น้องกัน เอฟ ซี อยู่ ครับกับพี่น้องสุผู้สุคนอยู่ครับ กับแฟนคลับอยู่บ่ก็มีเรื่องที่มาบอกให้ฟัง ครับอย่าเพิ่งเบิ่งกันอย่าเพิ่งกดหนีเด้อพี่น้องเด้อ กดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ปล่อยมาเล่นอยู่นะพี่น้องครับ ครับ อืม บักแตงล้นปาก <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี อาจสิสงสัยเนาะ เอ๊ะ บ่าวก๊อตก็กินผู้เดียวแท้ สาวอูเด้ไปไสเพิ่นว่า บ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อ สาวอูเพิ่นก็ได้ไปถ้วยหนึ่งคือกัน <laughs> แต่ว่าเพิ่นนั่น ให้บ่าวก๊อต นั่นครับบ่ให้บ่าวก๊อตมานั่งกินพี่น้องเอ้ย แซ่บครับพี่น้อง เมนูนี้นี่อีกอีกเป็นอีกเมนูหนึงครับพี่น้องครับ ที่สามารถพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดได้ครับเนี่ยสามารถ <laughs> ที่พี่น้องสามารถเฮ็ดได้ โอ้ยอลิ้นพันกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืมพี่น้องเอ้ย กินบักพริก พริกปลูกเองพี่น้อง อืมปลูกเองปลูกเองปลูกเองดีป่ะ เผ็ดอยู่ด้วยเนี่ยบักพริกนี่แม่ แต่ว่าจี๊ดจ๊าดพี่น้องครับ แซ่บนัว อืม กินใบมะกรูดกับพริก กับเอ็นไก่ไปน้ำนี่โอ้เข้ากันพี่น้องครับ อำลำอำลำพี่น้องเอ้ย อืม อย่าฝากกดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งจนฮอดจน ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อบ่กดสิมีเลี้ยงที่เว้านำอยู่พี่น้อง บ่เลี้ยงน้อยก็เลี้ยงใหญ่ละน้องพี่น้องเนาะอืม เลี้ยงหัวเลี้ยง ตลกขับขันนะวะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บครับพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย จงบักลูกชิ้นไว้หน่อยนึง เข้ากันคักได้ไหนพี่น้อง คำเนี่ย อืม อืม เอาครับพี่น้องก็ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึงเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวก๊อตให้นำเสนอครับผม แซ่บครับ สาวอูจัดให้บ่าวก๊อตเต็มถาดเลยครับพี่น้อง ล้นโจโก้ครับ แต่สุดท้ายครับ เหลือน้ำตรงลงเตแหน่งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง บ่าวก๊อตว่าที่มีเรื่องเว้าให้ผู้พี่น้องฟังเนาะกับบ่มีอะไรหรอกครับพี่น้องครับ บ่ได้ว่าบ่าวก๊อตเอ้ยรอให้กันเบิ่งบ่ได้ว่าบ่แม่นครับเออก็บ่าวก๊อตก็อยากให้เบิ่งบ่าวก๊อตเนาะก็ อยากให้พี่น้องเออได้มี แนวเบิ่งในอย่างอยาก ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมสร้างสรรค์ คุณภาพเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ ครับกับผมมีอะไรครับสุขีมันเสมอมันเครือไม้ครับที่ให้พรพี่น้องสดอกความเก็บก็จะได้ความไข่จะให้มี เนาะพี่น้องเนาะโรคภัยไข้เจ็บใดๆอย่าใกล้อย่าไกล เอฟซีทุกผู้ทุกคนครับแฟนคลับ อ่าผู้มาใหม่กับผู้เก่าก็ให้ร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเด้อร่ำๆรวยๆครับ รอๆสวยๆครับผม ขอบคุณที่ติดตามบ่าวก๊อต Esan channal อยู่ขอบคุณทุกท่านสำหรับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม รอชมคลิปหน้าครับผม เอ็นส่งผม <laughs>